สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับดีมอีกแล้วนะคะ และดีมก็อยู่กับ Sony RX0 Mark II และในวันนี้ดีมจะมาทดสอบเรื่องของการถ่ายภาพใต้น้ำว่ามันจะรอดหรือว่ามันจะร่วง เนื่องจากมีคนส่งคำถามเข้ามาเยอะมากนะคะว่าตัวนี้นั้นถ่ายใต้น้ำเป็นยังไง สามารถฟลิปจอแล้วลงไปเซลฟี่ใต้น้ำได้ไหม เดี๋ยววันนี้ดีมจะทดสอบแบบพลีชีพให้เห็นกันไปเลยค่ะ ว่าแล้วเราก็ ไปกันเลยค่ะ
두근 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 너만 떠올리는 내 맘은 매일 매일 설레이는
เราจะไปทดสอบเรื่องของเสียงกันก่อนดีกว่า ว่าหลังจากที่เราลงไปในน้ำแล้วขึ้นมาใหม่เสียงมันจะอู้อี้ไหม ผลที่ได้จะเป็นยังไงเราไปลองดูกันเลยค่ะ พร้อมนะ
날 바라보는
ได้ยินเสียงดีไหม เห็นมนุษย์ผู้หญิงตะเกียกตะกายในน้ำหรือเปล่าคะ โอเคไหมคะ ต่อมาค่ะเราจะมาทดสอบเรื่องของโหมด Soft Skin กันบ้าง ซึ่งเป็นโหมดโปรดของดีมเลย เพราะว่าทุกคนเวลาลงไปใต้น้ำจะต้องมีมุมแย่ๆใช่ไหมคะ แล้วโหมด Soft Skin นี่จะช่วยให้เรานั้นเอาอยู่แม้กระทั่งจะอยู่ใต้น้ำหรือเปล่า เราดูกันค่ะ
이는 예감으로 가득한 걸. 어쩌다 마주쳤을 때 그 떨림 그 떨림 귀까지 울리는 심장 소리 들킬 것 같아. 어디 아픈 건 아닐까 걱정마저 되는 건 넌 알고 있니? 내 가슴 가득 차오르는 걸 매일 매일 두근두근 너만 떠올리는 내 맘은 두근두근 온통 너의 생각으로 가득한 걸. 내 마음의 소리 나만 그런 것
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการทดสอบประสิทธิภาพของ Sony RX0 Mark II ตัวนี้ ซึ่งเราต้องขอย้ำกันอีกครั้งนะคะว่านี่คือการทดสอบจริงพลีชีพกันจริงๆ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเจ้าตัวนี้ก็ส่งความคิดเห็นเข้ามาพูดคุยกันได้ หรืออยากให้เรานำตัวนี้ไปทดสอบอะไรเพิ่มเติมก็ส่งความคิดเห็นมาได้เช่นกัน และสุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ดีมด้วยนะคะ ให้สมกับการพลีชีพครั้งใหญ่ในครั้งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็รับฟังสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
두근 내 맘 더 숨기고 싶지 않아. 두근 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 너만 떠올리는 내 맘은 매일 매일 사랑스러운 기분으로 가득한 걸. Ignite. 매일 매일 사랑스러.